แนวคิดอย่างที่บอกเลยค่ะ ในเรื่องของ Inspiration from Hope
ค่ะ
เราเห็นความหวังของผู้ป่วยเมื่ออดีต สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่เราเป็นพยาบาลไตเทียม
ค่ะ
เราเห็นผู้ป่วยเนี่ยหลังจากที่เขาต้องบำบัดทดแทนไตแล้วต้องมาล้างไตเนี่ยเขามีความหวังอยากจะใช้ชีวิตอยู่ต่อ
อืม
อยากมีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยการเข้าถึงบริการการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่มีอะไรมาช่วยในช่วงนั้น
ค่ะค่ะ
มันทำให้เกิดแนวคิดว่าทำยังไงเราจะได้ช่วยเหลือคนไข้ เราเห็นจากความหวัง เขามาหาเราแล้วด้วยความหวังที่อยากชีวิตอยู่ต่อ แต่เขาไม่มีเงิน
ค่ะ อืม
เขาจะทำยังไง
ค่ะค่ะ
วันนั้นเราเป็นพยาบาลคนที่อยู่กับเขาตลอด เราเรารู้ถึงชีวิตเขา รู้ถึงความลำบาก
ค่ะ
รู้ถึงการดูแลตัวเองของเขา เพราะนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่า เอ้ย เราจะมีความหวังยังไง
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาหวังด้วยกัน
อื
เราจะทำความหวังไปด้วยกัน
ม
ให้เขา
ค่ะ
มีความหวังจะมีชีวิตต่อ เราจะทำความหวังของเขาให้สำเร็จ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบอลนะคะ มินตราแก้วฟูบานค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับว่าที่หุ้นน้องใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้ามาโลดแล่นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ mai ค่ะ นั่นก็คือบริษัท เค ที Medical Service จำกัดมหาชนหรือว่า KTMS ค่ะ ผู้ร่วมให้สัมภาษณ์กับบอลในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคุณกาญจนาพงษ์พัฒนเดชาค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท เค ที Medical Service จำกัดมหาชนหรือว่า KTMS สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารนะคะ แนะนำก่อนว่าธุรกิจของเรานะคะนะ คือ KTMS เราทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เราเป็นธุรกิจให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ ซึ่งเราให้บริการครอบคลุมทุกครบวงจรค่ะตั้งแต่การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม
ค่ะ ค่ะ
ติดตั้งระบบผลิตน้ำสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกแบบตกแต่งหน่วยไตเทียม แล้วก็ผลิตน้ำยาไตเทียม
ค่ะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นนะคะของ KTMS เนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือมาจากที่เขาเรียกว่าความหวัง inspiration from hope อะนะคะ
ค่ะ
คือเราได้ดูแลผู้ป่วยอะนะคะ แล้วเห็นความหวังของผู้ป่วยที่เขาอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ อยากจะใช้ชีวิตมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็เลยมีความหวังค่ะ อยากจะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับบริการที่ดีมีมาตรฐาน ก็เลยก่อตั้ง เค ที เอ็ม เอส ขึ้นค่ะ ให้เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจรค่ะ และส่วนตัวดิฉันเองค่ะ เป็นพยาบาลไตเทียมผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค่ะ
มีประสบการณ์ด้านนี้มามากกว่า สิบห้า ปีนะคะ แล้วด้วยบริษัทย่อยของเราคือบริษัท Irwin Corporation เนี่ย ที่ให้บริการติดตั้งระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมา ยี่สิบ ปี ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยโรคไต
ค่ะ
จึงเกิดแรงบันดาลใจค่ะในการก่อตั้ง เค ที เอ็ม เอส ขึ้นค่ะ
อืมค่ะ เค ที เอ็ม เอส นี่ก่อตั้งมาได้กี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เราเริ่มก่อตั้งบริษัทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ และเราเริ่มให้บริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นคลินิก stand alone หรือว่าคลินิกเวชกรรมนะคะ ที่แรกที่พัฒนาการค่ะ
แนวคิดในการดำเนินธุรกิจของ เค ที เอ็ม เอส ล่ะคะ เรามีแนวคิดแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ แนวคิดอย่างที่บอกเลยค่ะ ในเรื่องของ Inspiration from Hope
ค่ะ
เราเห็นความหวังของผู้ป่วยเมื่ออดีต สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเป็นพยาบาลไตเทียม
ค่ะ
เราเห็นผู้ป่วยเนี่ยหลังจากที่เขาต้องบำบัดทดแทนไตแล้วต้องมาล้างไตเนี่ย
อืม
เขามีความหวังอยากจะใช้ชีวิตอยู่ต่อ อยากมีชีวิตที่ดี
ค่ะ
มีคุณภาพชีวิตที่ดี เมื่อก่อนเนี่ยการเข้าถึงบริการการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่มีอะไรมาช่วยในช่วงนั้น
ค่ะค่ะ
มันทำให้เกิดแนวคิดว่าทำยังไงเราจะได้ช่วยเหลือคนไข้ เราเห็นจากความหวัง เขามาหาเรา แล้วด้วยความหวังที่อยากชีวิตอยู่ต่อ แต่เขาไม่มีเงิน
ค่ะ อืม
เขาจะทำยังไง
ค่ะค่ะ
วันนั้นเราเป็นพยาบาลคนที่อยู่กับเขาตลอด เรา เรารู้ถึงชีวิตเขา รู้ถึงความลำบาก
ค่ะ
รู้ถึงการดูแลตัวเองของเขา เพราะนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่า เอ้ย เราจะมีความหวังยังไง
ค่ะ
เราเลยบอกว่าน่ะ เดี๋ยวเรามาหวังด้วยกัน
อื
เราจะทำความหวังไปด้วยกัน
ม
ให้เขา
ค่ะ
มีความหวังจะมีชีวิตต่อ เราจะทำความหวังให้เขาให้สำเร็จ
อ๋อค่ะ
เลยเป็นแนวคิดของ เค ที เอ็ม เอส ให้เราก่อตั้งบริษัท เค ที ขึ้นมาเนี่ย เค ที เอ็ม เอส ขึ้นมา
ค่ะ
ให้เป็นผู้ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่ให้บริการแบบครบวงจร ตอบโจทย์ความหวัง
ค่ะ
ของเขา ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปพร้อมๆกับเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอเค เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะนะ ทีนี้ถามในเรื่องของการเติบโตหน่อยค่ะ จำนวนผู้ป่วยแต่ละปีนะคะ มีการเติบโตมากน้อยขนาดไหนคะ
เอ่ออย่างที่เราเห็นจากจำนวนผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
เอ่อโรคไตเรื้อรังเนี่ยเป็นโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทยหรือทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเอ่อประมาณ แปด ล้านคนนะคะ
ค่ะ
แล้วกว่าแสนรายเนี่ยเข้ามารับการบำบัดทดแทนไตนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกหลายคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคไต ทำให้การดำเนินของโรคเนี่ยผ่านไปจนถึงต้องบำบัดทดแทนไต
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือปัญหา ซึ่งถามว่าจำนวนเท่าไหร่ก็คือผู้ป่วยปัจจุบันเนี่ยมีเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปีนะคะที่ต้องเข้ามารับการบำบัดทดแทนไตณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
เมื่อผู้ป่วยไตวายนะคะ ก็ต้องบำบัดทดแทนไต การบำบัดทดแทนไตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม วิธีนะคะก็คือเมื่อไตเราวายหรือเสียหน้าที่ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องมาทำหน้าที่แทนไต ซึ่งการรักษาแบ่งออกเป็นการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะนำเลือดผู้ป่วยออกจากทางเส้นเลือดดำ แล้วเอามาผ่านตัวกรองนะคะ แล้วก็กลับเอาเลือดที่สะอาดแล้วกลับเข้าไปในผู้ป่วย อันนี้เรียกว่าการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ
ค่ะ
วิธีที่สองก็คือวิธีการฟอกเลือดทางหน้าท้องหรือว่า ซี เอ พี ดี นะคะ ก็คือการใช้เยื่อบุช่องท้องของผู้ป่วยเองในการแลกเปลี่ยนของเสีย ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยจะต้องทำเองที่บ้าน สี่ถึงห้า ไซเคิลต่อวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วิธีที่สามก็คือการเปลี่ยนไต
ค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนไตก็จะค่อนข้างยากนิดนึง ก็คือต้องมีผู้บริจาคนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งวิธีทั้งสามวิธีเนี่ย วิธีที่ใช้มากที่สุดในปัจจุบันก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยต้องมาฟอกที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลที่เรานะคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ สี่ ชั่วโมงตลอดชีวิต
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือวิธีการบำบัดทดแทนไต ซึ่ง เค ที เอ็ม เอส ทำการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่มีเปอร์เซ็นต์ที่คนบำบัดทดแทนไตมากที่สุดนะคะซึ่งถามว่าโรคนี้เกิดจากอะไร
ค่ะ
เกิดจากหนึ่งเลย ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย เราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสูงสุด คือเราจะมีจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยมากเท่าๆกับญี่ปุ่น
ค่ะ
คือจะมี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะนะคะ
ค่ะ
การที่เราเป็นผู้สูงอายุหรืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเป็นไตวายเรื้อรังระยะที่หนึ่ง นั่นคือสาเหตุเริ่มต้นที่เราจะเป็นด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นโรคของโรคเบาหวานความดันโรคเรื้อรัง
ค่ะ
ที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของเราด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะทำให้กลายเป็นโรคไตด้วยเช่นกัน แล้วก็การบริโภคของคนไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอาหารเสริมด้วย นี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้โห
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วกลุ่มผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่จะมาใช้บริการของ เค ที เอ็ม เอส ล่ะคะ เราเจาะกลุ่มไหนยังไงบ้าง
คือปัจจุบันเนี่ยกลุ่มของ เค ที เอ็ม เอส เนี่ยจะเป็นเป็น แมส นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มของผู้ป่วยสวัสดิการของรัฐนะคะ
ค่ะ
ก็คือสปสช
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ประกันสังคม กรมบัญชีกลาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เงินสด
อืม
ที่เรารับอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ โอเค กลยุทธ์การเติบโตของ เค ที เอ็ม เอส ล่ะคะ เล่าก่อนหน้านี้หน่อยว่าก่อนหน้านี้เรามีกลยุทธ์แบบไหน แล้ว เอ่อ ต่อจากนี้มีกลยุทธ์อย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็ กลยุทธ์ของเราอะนะคือเราเป็นบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจรนะคะ
ค่ะ
เราสามารถให้บริการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเรามีทีมแพทย์ทีมพยาบาลและทีมผู้บริหารอย่างตัวกาญจนาเองเนี่ยเป็นพยาบาลไตเทียมผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยนะคะนี่คือกลยุทธ์ของเราแล้วเราก็ตอบโจทย์ การ ดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพนะคะเป็นไปตามมาตรฐานระดับประเทศและระดับสากลค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้เรามี อ่า จำนวนผู้ฐานสมาชิกหรือว่าฐานผู้ใช้บริการนี่เยอะไหมคะ
ปัจจุบันเนี่ยจำนวนผู้ป่วยในใน เค ที เอ็ม เอส ของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ทั่วประเทศค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ถามถึงกลยุทธ์การแข่งขันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตลาดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตลาดของเขาเรียกว่าบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยก็คือเป็นตลาดที่มีการแข่งขันนะคะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถามว่า เจ้าที่ใหญ่ๆก็มีประมาณ สามถึงสี่ เจ้า
ค่ะ
เค ที เอ็ม เอส เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ถามว่าอัตราการเจริญเติบโตที่มากที่สุดต้องบอกว่า
ค่ะ
เค ที เอ็ม เอส เป็นเจ้าที่มีการเจริญเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คือ เค ที เอ็มเอส
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเรามี market share สูงที่สุดในในในตลาดไหมคะ
ถ้าพูดถึง Market Share เนี่ย Market Share เนี่ยเรายังต่ำอยู่ไม่ได้สูงมากนะคะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เราเพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดเมื่อ ห้าปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย Market Share เราไม่มากเพราะนั้นเรามีโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจนี้อีกมากค่ะ
อืม ค่ะ เอ่อ ในตัวของการให้บริการนี้เขามีการแข่งขันกันยังไงบ้างคะจำนวนเตียงหรือว่าการให้บริการหรือว่ายังไงคะ
การแข่งขันก็คงจะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะการก็คงจะไม่ใช่เรื่องของจำนวนเตียงแต่เป็นเรื่องของบริการการดูแลผู้ป่วย
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
คุณภาพของการดูแลผู้ป่วยเป็นหลักค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คำถามนี้ไม่ถามไม่ได้ หลังจากที่เจอสถานการณ์โควิดมา
ค่ะ
เราได้รับผลกระทบไหมคะ
ค่ะจะตอบเลยนะคะว่าในส่วนของช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย เค ที เอ็ม เอส เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบ กับโควิดเลยนะคะผู้ป่วยเรายัง
ค่ะ
มาฟอกเลือดตามปกติเพราะว่าหลังจากที่ คนไข้เนี่ยบำบัดทดแทนไตหรือต้องมาฟอกไตเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหยุดได้เลยเขาต้องมาฟอกเลือด
ค่ะ
สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ตลอดชีวิตต่อให้เป็นโควิด
ค่ะ
ก็ หยุดไม่ได้แล้วสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าบริษัท
อืม
เค ที เอ็ม เอส เนี่ยมีการบริหารจัดการในด้านการดูแลผู้ป่วยในช่วงโควิดเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นถึงความจำเป็นที่ต้องดูแลผู้ป่วยต่อให้โควิดรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
เค ที เอ็ม เอส สามารถบริหารจัดการให้ผู้ป่วยได้รับการบริการตลอดไม่เคยหยุดเลยนี่คือ เค ทีเอ็ม
อืม
เอส ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะเทียบ เค ที เอ็ม เอส ตรงที่ว่าถ้าเราเปรียบเหมือนโรงแรม
ค่ะ
เราเป็นโรงแรมที่มีลูกค้าตลอดทั้งปี
ค่ะ
ต่อให้อะไรเกิดขึ้นเรา ที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการครองเตียงของเราก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดค่ะ
อืมโอ้โหก็มีจำนวนที่การใช้เตียงนี้เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะอัตราการเติบโตในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อัตราการเจริญเติบโตของ KTMS นะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เรามีรายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านนะคะ
ค่ะ
ในปี หกสาม เรามี สองร้อยสิบสี่ ล้านนะคะ
ค่ะ
ในปี หกสี่ เรามีรายได้ สามร้อยสิบสาม ล้าน ในขณะที่เก้า
อืมค่ะ
เดือนปี ปี หกห้าเรามีรายได้อยู่ที่
หกห้า ค่ะ
สองร้อยแปดสิบสอง ล้านค่ะ
อืมค่ะส่วนใหญ่การเติบโตที่เพิ่มขึ้นมาจากอะไรคะ
ก็คือจากจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการ อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือณปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยโรคไตมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และด้วยสบชเนี่ยเพิ่งอนุมัตินะคะในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ปีนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ให้ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยสามารถรับบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมได้เลย
ค่ะ
มีมีเขาเรียกว่ามีเหมือนมีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
ในการตัดสินใจในการในการบำบัดทดแทนไต
ค่ะ
และส่วนมากเนี่ยผู้ป่วยก็จะเลือกฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียม
ค่ะ
อย่างตัวเลขที่ที่ทำกันมาก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการบำบัดทดแทนไตทั้งหมดค่ะ
อืมค่ะค่ะต้นทุนทางธุรกิจของเราล่ะคะต้นทุนของเราคืออะไรเอ่ย
ต้นทุนหลักๆของธุรกิจไตเทียมก็น่าจะเป็นบุคลากรนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบุคลากรเราเป็นบุคลากรเฉพาะทาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลไตเทียม
ค่ะ
ซึ่งจะต้องไปเรียนเฉพาะทางไว้อีกหกเดือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบุคลากรด้านนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แล้วก็ต้องด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นี่ทำให้บุคลากรเนี่ยค่อนข้างจะหายาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลด้วยก็ตามนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนหลักๆของไตเทียมก็จะเป็นในเรื่องของบุคลากรค่ะ
อืมค่ะ อืมค่ะความเสี่ยงของธุรกิจของเราล่ะคะเราเรามองว่าอะไรที่จะทำให้เรามีผลกระทบบ้าง
ค่ะ ความเสี่ยงของธุรกิจเราก็จะเป็นในเรื่องของบุคลากรอย่างที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ด้วยที่การทำไตเทียมเนี่ยก็จะใช้บุคลากรเฉพาะทางเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของเราก็คือในด้านการขาดแคลนบุคลากร
ค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะก็มีแผนนะคะว่าเราอ่ะเข้าไปรีคูดคนตั้งแต่เรียนเฉพาะทางอยู่นะคะแล้วเราก็แผนที่จะทำศูนย์
ค่ะ
training center ของเราที่เชียงใหม่เป็นคลินิกของเราอะนะคะ
ค่ะ
ที่จะ train พยาบาลของเราเอง ผู้ช่วยของเราเอง เพื่อป้อนเข้ามาในระบบค่ะ นี่คือแผนของ
อืม
KTMS ค่ะ
ค่ะนะคะการหาคนนี่ยากไหมคะแล้วจำเป็นต้องเรียนนานไหมสำหรับพยาบาลทางด้านไตเทียม
การหาคนในส่วนของกาญจนาเองซึ่งเป็นพยาบาลเนี่ยถามว่าเราก็มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
มีมีศักยภาพในการหาแน่นอนนะคะ แต่ถามว่าไตเทียมเรียนคือเรียนเฉพาะทางไตเทียมเนี่ยจะใช้เวลาเรียนหกเดือนค่ะ
ค่ะค่ะ
พยาบาลจะต้องจบพยาบาลมาก่อน แล้วก็ไปทำงานสองปี
ค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานทั่วไปสองปีนะคะแล้วก็มาเรียนอีกหกเดือนค่ะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะโอเคทีนี้จะถามในเรื่องของอ่าความน่าสนใจของหุ้นเราหน่อยนะคะ
ค่ะ
นโยบายการจ่ายปันผลที่ผ่านมาค่ะคุณการที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
เรามีนโยบายจ่ายปันผลนะนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังหักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายค่ะ
ค่ะอือฮึ
นี่คือนโยบายค่ะ
ค่ะ จุดเด่นอะไรที่เป็นที่น่าสนใจในการลงทุนหุ้น เค ที เอ็ม เอส ค่ะ
ค่ะ จุดเด่นของ เค ที เอ็ม เอส คือการให้บริการแบบครอบคลุมครบวงจรแบบ One Stop Service ค่ะ ซึ่งมีเพียงไม่กี่แห่งที่สามารถทำได้นะคะ เราเป็นบริษัทให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม รายแรกที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เรามี ซี อี โอ เป็นพยาบาลไตเทียมนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีค่ะ เรามีโอกาสพัฒนาธุรกิจได้อีกมากนะคะ เมื่อเทียบ เค ที เอ็ม เอส กับธุรกิจโรงแรมเปรียบเหมือนโรงแรมของเราคือมีลูกค้าแน่นทั้งปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด
ค่ะ
เรามีลูกค้า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความมั่นคงของรายได้เราไม่มีลดลงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเรายังมีนโยบายปันผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทำให้หุ้นเราเป็นหุ้นที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะ ลืมไปอีกข้อหนึ่ง นโยบายภาครัฐที่เข้ามาสนับสนุนก็คือสปสช.เนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรามีแนวโน้มที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นใน เค ที เอ็ม เอส อีกมากค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของ เค ที เอ็ม เอส นะคะ หุ้นน้องใหม่นะที่กำลังจะเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ mai วันนี้นะคะ บอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับ เค ที เอ็ม เอส พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ
จากการศึกษาของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย พบว่ามีคนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังประมาณ แปด ล้านคน มีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายประมาณ สองแสน คน และผู้ป่วยโรคไตมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย คนต่อปี จากความใกล้ชิดผู้ป่วยโรคไตมานานกว่า ยี่สิบ ปี บวกกับความตั้งใจที่ต้องการช่วยเหลือผู้ป่วย คุณกาญจนา พงษ์พัฒนาเดชา เป็นพยาบาลระดับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคไตเทียม และมีประสบการณ์ด้านการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ทำให้เล็งเห็นโอกาสในการประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จึงได้ก่อตั้งบริษัท เค ที Medical Service จำกัดมหาชน หรือ เค ที เอ็ม เอส ขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ประกอบด้วยบริษัทย่อยจำนวน สาม บริษัท คือ บริษัท Irving Corporation จำกัด บริษัท Medical Vision จำกัด และบริษัท Nephro Vision จำกัด
จุดเริ่มต้นของ KTMS มาจากคำว่า Inspiration from Hope ค่ะ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีความหวัง ผู้ป่วยโรคไตมีความหวังที่จะต่อสู้กับโรคนี้ เพื่อให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราเช่นกันค่ะ มีความหวังที่จะให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่ดีมีมาตรฐานนะคะ เราจึงออกแบบให้ KTMS เป็นหนึ่งในผู้นำด้านการบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในประเทศไทย ที่สามารถให้บริการได้อย่างครอบคลุมและครบวงจรค่ะ
ที่ KTMS เราพร้อมให้บริการที่ครอบคลุมและครบวงจรแบบ One Stop Service เริ่มตั้งแต่ การให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ทั้งในรูปแบบคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางไตเทียม และหน่วยไตเทียมในโรงพยาบาล โดยปัจจุบันบริษัทได้ขยายการให้บริการหน่วยไตเทียม กระจายทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตสามารถเข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพได้อย่างสะดวกสบาย การให้บริการออกแบบติดตั้งระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์ ระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และการบำรุงรักษาระบบโดยทีมวิศวกรที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ การผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เข้มข้นสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม โดยบริษัทสามารถผลิตและจัดจำหน่ายน้ำยาไตเทียมให้กับสถานพยาบาลฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ทั้งกลุ่มลูกค้าโรงพยาบาลของรัฐ และกลุ่มลูกค้าเอกชน โดยน้ำยาไตเทียมที่ผลิตนั้นได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการผลิต จี เอ็ม พี และมาตรฐานองค์กรระหว่างประเทศ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า สองพันสิบหก และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า จึงทำให้มั่นใจได้ทั้งในคุณภาพและความปลอดภัย การให้บริการออกแบบและตกแต่งสถานพยาบาลฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมโดยทีมวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการออกแบบและตกแต่งสถานพยาบาลฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมสำหรับหน่วยไตเทียมในโรงพยาบาลรัฐและคลินิกเวชกรรมไตเทียมให้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขและสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย การออกแบบประกอบและจัดจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์สำหรับสถานพยาบาลฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และการให้บริการออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์ท่อลมรับส่งสิ่งส่งตรวจทางการแพทย์ โดยการประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมจำเป็นต้องมีความรู้ความชำนาญรวมทั้งได้รับอนุญาตและการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องและมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบรวมถึงเงื่อนไขหลายประการที่ระบุไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตของผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังและเพื่อให้บริษัทเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านคุณภาพและมาตรฐานในการให้บริการ
ด้วยวิสัยทัศน์ของ เค ที เอ็ม เอส นะคะ เราจะขับเคลื่อนองค์กรสู่การเติบโตไปข้างหน้า ด้วยแรงบันดาลใจที่เกิดจากความหวังของผู้มีส่วนได้เสียค่ะ
จากประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมด้วยกลยุทธ์ทางธุรกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการแบบครบวงจร คุณภาพในการให้บริการที่เป็นเลิศ โดยทีมวิศวกร ทีมแพทย์ และทีมพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์และความไว้วางใจจากลูกค้า การให้บริการทางการแพทย์ในอัตราค่าบริการที่สมเหตุสมผล การได้รับการสนับสนุนจากโครงการสวัสดิการด้านสุขภาพของภาครัฐ และการให้บริการหลังการขาย การดูแลรักษาระบบที่ดีเยี่ยมจากทีมช่างเทคนิคที่สามารถให้บริการได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ด้วยกลยุทธ์ทั้งหมดนี้จึงทำให้ เค ที เอ็ม เอส มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เค ที เอ็ม เอส เราดำเนินธุรกิจด้วยการมุ่งเน้นการสร้างประโยชน์เพื่อตอบแทนสังคม โดยการทำกิจกรรมด้านสาธารณสุขและความปลอดภัยในชีวิต เพื่อให้ความรู้และสานสัมพันธ์กับชุมชนโดยรอบเสมอมา
ด้วยความมุ่งมั่น ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานของ เค ที เอ็ม เอส เรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ บวกกับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสรรหานวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ จึงทำให้เราสามารถสานต่อวิสัยทัศน์ของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
จากความตั้งใจกลายเป็นความใส่ใจ จากความห่วงใยกลายเป็นคนใกล้ชิด จากกำลังใจของเรากลายเป็นพลังเพื่อไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน เพราะเราเชื่อว่าความสุขเป็นของทุกคนเสมอ บริษัท เค ที Medical Service จำกัดมหาชน